หอมแก้มดอกว่า ไทยให้ไทยนาอายสู่บ่ยา ของรองเท้าเป็นไกล ทั้งยามใจพี่ชายดื้อ
สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิงถนนคนเดินเขมราฐครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรเพื่อชีวิต channel พาพี่น้องมาเที่ยว ถนนคนเดินเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ถนนคนเดินแห่งนี้ครับ เปิดทุกวันเสาร์เด้อครับ ตั้งแต่ ช่วงบ่ายๆเป็นต้นไปจนฮอดเวลาประมาณ3 ทุ่มกว่า3 ทุ่มกับ4 ทุ่มแล้วครับ 1 เดือนพบกัน 4 ครั้ง ทุกเย็นวันเสาร์ จะพาพี่น้องย่างมาเบิงกับบรรยากาศยามแลง แดดลมลมตก พระอาทิตย์กำลัง ลงพอดีครับ ย่างเข้ามาก็สิเจอพระเอกหมอลำแล้วครับหม่องนี้
วาสนาเตา
แต่จะฟังเสียงจักหน่อยก่อน
คอยถือคอยพรานอ่านกันบายบ่
เสียงดีครับ
อายคนกระจอก บอกได้สามคำ ก็แล้ว แต่
ป่ะพี่น้องย่างกันไปต่อเลยนะครับ ไปเบิ่งทางด้านของ การแสดง การแสดงจะมีอยู่ 2 จุดนำกันครับ 2 จุด 2 เวลา คณะนางรำจิตอาสา มื้อนี้วันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม 2567 ครับ เป็นชมรม คนสามวัยใส่ใจสุขภาพ จะแสดงจุดแรกหลังจากเคารพธงชาติ อยู่จุดนี้ครับสี่แยก ห้าง ทองต่อสีทอง เหล่าบรรดาครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์ ก็เตรียมพร้อมที่จะถ่ายรูปครับ ในช่วงของการเคารพธงชาติครับ หลังจากการเคารพธงชาติ ก็สิมีการแสดง ชุดที่ 1 ขึ้นณหม่องนี้ครับ ถนนสายวัฒนธรรม ถนนคนเดินเขมราฐ พักเคารพธงชาติจักคราว เพิ่นว่า เอาผมจะเปิดเสียงให้ฟังการแสดงชุดแรก นี่คือน้องเก้าด้วยครับ ตัวน้อยๆอยู่ทางหน้าหมู่ เป็นนางรำจิตอาสาครับ
ได้ยินเสียง พวกเจ้า สาว อีสาวน้อย สิโอ
เสาร์นี้คนหลายแฮงเด้อครับ เบิ่งแต่พี่น้องมาหลายแฮงนักท่องเที่ยว รวมทั้งแถวหน้านี่ก็สิเป็นยูทูบเบอร์ ครีเอเตอร์ต่างๆ ที่เพิ่นถ่ายทอดเรื่องราวของถนนวัฒนธรรมเขมราฐเข้าสู่สายตาทางโลกโซเชียล บ่ว่าสิเป็นทางด้าน Facebook YouTube TikTok ถือว่าเป็นการซอยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไปนำกันครับ นี่คือบรรยากาศยามแลงของวันเสาร์ ในค่ำคืนของวันเสาร์นี่จะมีชมรมที่ฟ้อนรำนี่สลับสับเปลี่ยนกันไปครับ ตอนที่พี่น้องเห็นตอนนี้ก็คือ ชมรมคนสามวัยใส่ใจสุขภาพ ซึ่งเป็นนางรำจิตอาสาครับ บ่มีค่าตอบแทน แล้วแต่พี่น้องจะให้ทิปหรือว่าจะเอาให้นางรำเนาะนะครับ ส่วนเสาร์หน้าสลับสับเปลี่ยนกันไปครับ เป็นเรื่องของนางรำอีกชมรมหนึ่ง เพิ่นเอิ้นว่าชมรมร้องเล่นเต้นรำเขมราฐ นี่คือบรรยากาศยามแลงของถนนคนเดินเขมราฐครับ แหย่กันจักหน่อยเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ได้เบิ่งกันทุกคน แบ่งปันกันเบิ่งไปนำกันเนาะ เอา เดี๋ยวสิให้เบิ่งคักๆ จักหน่อย นี่คือยูทูบเบอร์ช่องใดน้อนี่ เพิ่นคือตั้งใจถ่ายแท้ <laughs> เอา จบแล้วครับหม่องนี้ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างไปเลาะอีกก่อน ซ้ำเพิ่นจะแสดงจุดที่สอง จุดที่สองจะแสดงอยู่หม่องนี้ครับ ซึ่งแสงสีเสียงกำลังได้เลย แสงกำลังได้ จุดที่สอง จุดแรกจะเห็นดวงอาทิตย์ ดวงตะเว็นจักหน่อย จุดที่สองจะเห็นไฟนีออน ไฟตุ่มกา ไฟหยังสวยงามนำกัน พี่น้องนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเขมราฐนะครับ จองแต่เนิ่นๆเด้อนะครับ จองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆที่พักกะหลายอยู่ดอกครับ แต่ว่าถ้ามาหลายแฮงก็สิเต็มมันจะสินะครับย่างมากะมาเบิ่งหมอลำในว่าแถวนี้ นี่คือหมอลำเพิ่นชื่อว่านฤมลน้อยเสียงเสน่ห์เดินทางมาจากอำเภอชะนมาน เพิ่นจะมาทุกวันเสาร์อยู่หม่องนี้เนาะก็ชื่นชมอยู่ครับ หลายๆคนก็ติดตามทาง YouTube ก็เห็นเพิ่นออกช่อง YouTube ช่อง Facebook เพิ่นก็เป็นลำเปิดหมวกเนาะมีการไลฟ์สดเพิ่นไปนำติดตามเพิ่นได้เด้อครับทาง Facebook ณฤมลเสียงเสน่ห์
กราบขออภัยหลายๆนะครับ
เป็นพระเอกหมอลำเก่าบ่หนอ <laughs> อันนี้ผมก็บ่แน่ใจ นี่คือบรรดาครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์ชาวอำเภอเขมราฐ
เสร็จทาง
ถ่ายทอดเรื่องราวของ
ต่อเลย
ศิลปะวัฒนธรรมบ้านเฮา
คอยน้องพี่สายฝน
สู่สายตาพี่น้อง
แก้มดอกฟ้าไทยให้ไทยนาอายสู่บ่ยานเบียกบ้านเบียกเฮือนถ้าได้ควันเฮือนอายสู่บ่ถอย งั้นหลายหรือว่างานหน่อย
บะเต้นดีเนาะหมอลำก็ได้
เสื้อโลดว่าม้อยกำลังวัน
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมในช่องของ YouTube เกษตรเพื่อชีวิต Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำแน่เด้อครับ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆบะผมจะปิดท้ายด้วยคลิปนี้ เป็นการแสดงจุดที่2อยู่หน้ากองอำนวยการถนนคนเดินเขมราฐเบิ่งกันไปยาวๆเลยครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ